พิ่งตื่นนั่นซอดแจ้งว่าซั่น ตอนนี้น้องแช่น้ำอยู่พี่ไพว่าซั่นอืม ขอเป็นหางเครื่องเด้อจ้า ได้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 น้องอิน ซ้ำซ้ำมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ละวันที่สามสิบมาโหลดมาโหลดมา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  มีตูน มีตูนบอดี้สแลมเปล่าที่รักว่าซั่นว่า อืม นักร้องฝ่ายชายไม่ค่อยจะมีนะถ้าพี่ ไม่รู้ว่าพี่ช่างแกอยู่ในสังกัดสังกัดใครแต่เมื่อกี้ เมื่อกี้อ่า ให้ให้แกเป็นสังกัดของอ่าอะไรนะต้อม ต้อมเรนโบว์ไปแล้วหรือต้อมอะไรนะไอ เพราะว่าเสียงแกจะไปทางแนวนู้นไงแม่นบ่น้องอินแม่นบ่ ของแอมของพี่ช่างนี่ไปในสังกัดของใครฮะ ตั้งตั้งมาให้หน่อยสิน้องเอ่อน้องอินตั้งมาหน่อย น้องโดมพี่ออยไม่อยากอ่าเป็นบอส ไม่อยาก ไปเที่ยวฮ่องกงมาสันว่าอือ คือว่าคือ คือว่าสร้อยสร้อยตันว่าซั่นเอ้า กะตันตัวอั่นมันบ่ตันสิไปไสอั่น อัน ปกติคันคันบ่คันบ่คันบ่ตันแหมสิงมันก็สิต้องแบบ มันก็สิต้องแบบคือจั่งมีมีมีหางเนาะไปไปหนึ่งไปสองไปสามหรือไปสี่จั่งซี้แหมไอ้สิงแต่แต่อันแต่ว่าอันนี้ห้าแล้วไปศูนย์จักกักเลยแหมไอ้อันมันบ่มีหม้องไปแหมก็สิว่าซอยตันนั่นตั่วอั่นไอ้สิงอืม ฉลองเป็นสวใช่ไหมใช่ๆๆๆสวสวยจังโว้ยว่าซั่นว่าอันนี้สโลแกนอันป้าแมวอยู่ไหนป้าแมวมายืนยันมายืนยันเลยสวนี่สวยจังโว้ยใช่ไหมอืม แอบอีกแล้วเธอแสดงว่าเมาหนักใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ยฮะ คนข้างใจเนี่ย อืม ตาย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 แล้ว ยาย คนข้างใจเราเมาตลอดแล้วอย่างงี้จะมา จะมาบอกว่าเอ่อ รักคนแก่จะดูแลคนแก่ไหวหรืออย่างงี้นี่เมาตลอดนี่ฮะ พี่สุขอตัวก่อนนะคะโอเคพี่นางขอบคุณมากๆค่ะพี่นางขา บอสไพบอสไพว่าซั่นว่าโบ๊ยลูกโดมบอก ขอเป็นพิธีกรเห็นไหมบอกแล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วยิ่งถ้ามีนักร้องเยอะๆนี่ ยังไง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 ต่ายอรทัยเราก็คง คงจะเป็น เพราะว่า แกถนัดเป็นพิธีกรมากเลยบอกเลยเหมาะเหมาะมาก เหมาะที่สุดเป็นพิธีกรน้องออยนี่บอกบอกจริงๆร้องเพลงก็เก่งแต่พิธีกรนี่บอกเลยว่า สุดยอดกระดิ่งกระดิ่งแมวเลยประประเภทชงประเภทอะไรของแกนี่ ยอมรับเลย พี่อ้ายชาติประสันเบย <laughs> สวัสดีจ้าว่าสันว่ายกอันลูกโดมกับผม ผมขอขึ้นด้วยได้ไหมครับ ได้ลูกโดมไม่เป็นไรก็เป็นคือถ้ามันมันเต็มมันอะไรเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันขึ้นกันลงอะเนาะวันนั้นเพราะว่ามันเป็นวันเกิดของน้องเมย์วันเกิดของน้องเมย์ด้วยเออประกาศให้ให้ทุกคนมาช่วยร่วมแสดงความยินดีกันทุกคนเนาะน้อยน้อยน้อยสวัสดีจ้าน้อยสำบายดีบ่ใกล้สิปีใหม่แล้ว หาชุดกระโปรงเต้นหน้าฮ้านก่อนว่าซั่นได้ได้ได้น้องอิน น้องอินขึ้นมาเด้อมื้อนั้นเด้ออย่าเว้าอย่าเว้าอย่าว่าเด้อพี่มีเด้อสุดหางเครื่องพี่น้องอิน เออ สุดหางเครื่องพี่นี่เว้ยถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตยเลยแล้วน้องอิน <laughs> เอาอีหลีได้น้องอินอีหลี เอามาเอามามามาแข่งกัน อืม ใช่ใช่ใช่พี่วิทูลฉลองสวว่าซั่นสวนี่สวยเว้ยป้าแมวอยู่ไหนป้าแมวมายืนยันเร็วๆคำว่าสวนี่เร็วๆป้าแมว ลูกโดมก็บอกว่าแม่อินแม่อินจังว่าสันว่า พี่สิงห์ก็บอกว่าน้อยอินเวอร์น้อยสวัสดีครับ ลูกโดมก็พ่อสิงห์ลูกขึ้นไปด้วย คนได้ไหมครับว่าสันว่า อืมไอ้สิงห์ไอ้สิงห์สิถามหรือบ่ถามรอรอตอบอยู่ก็เราถามไปแล้วเจ้าบ่ตอบเราเราบอก เออ สวัสดีครับแม่น้อยจากลูกโดม อ่ะนัดน้องๆไว้น่าจะบ่ายจับเอ่อพี่ภัย แต่ตอนนี้น้องยังแช่น้ำอยู่ ทำอาหารแทบไม่ทันนะท่านว่า <laughs> สวัสดีครับพี่น้อย จากชัตพงษ์นะ อ่า ไปข้างนอกแล้วนะเพื่อน โอเค โอเค จัดไปจัดไป บอสสุขสบาย อ่า สายใยสันว่า